โอ้มาดูมะหมี่ครับ เอฟ ซี โอ้มะหมี่ก็เป็นแล้วนะครับ ลูกใหญ่อยู่นะครับ เอฟ ซี นี่ มันไปเป็นกี่ลูกเนาะเดี๋ยวลุงหว่างมาดูก่อนนะครับ เอฟ ซี มะหมี่มะหมี่ของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี โอ้ด้านนี้ก็เป็นด้านบนก็เป็นนะครับพูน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  ด้านบนก็เป็นนะครับ เอฟ ซี โอ้มะอ่อนๆมะเล็กๆมันก็เป็นนะเนี่ย นะครับต้นนี้ก็เป็นนะครับ ครับแล้วก็ลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี ไปชมสวนมันในนานะครับ เอฟ ซี ที่น้องชายของลุงหว่างปลูกแต่ก่อนลุงหว่างก็ปลูกเหมือนกันนะครับ สวนมันในนาเนี่ยมันจะเราจะปลูกตอนที่เราเอาข้าวออกนะครับ นะครับอันนี้ก็ เราไปชมกันเลยนะครับ เอฟ ซี ใบมะขามอ่อนนะครับนี่ โอ้แมงขนุนกินนะนี่ เอฟ ซี ถ้าเราไปก้านนะไปก้านแมงขนุนมันจะกิน ใบอ่อนของมะขามนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ต้มกบต้มเขียด ต้มปลาช่อนปลาขึ้นนาฝนตกนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูบ้านของลุงหว่างก่อนนะครับ ลุงหว่างทำไว้ นานแล้วล่ะครับ เอฟ ซี นี่นะครับนี่ก็ลุงหว่าง ทำไว้นะครับเพราะว่าจะได้มาอยู่ นะครับ ก็เราก็ทำ เท่าที่เรามีนะครับ เอฟ ซี ฝามันก็ไม่ได้ ไม่ได้สาบนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ก่ออิฐไว้ก่อน นะครับน้องชายมาก็ มานอนตรงนี้ยุงมาก็เยอะนะครับ เอฟ ซี น้องชายก็นอนในเปลต้องจุดยากันยุง นะครับพื้นมันก็ยังไม่ได้ สาบอยู่นะครับเอ้ยไม่ยังไม่ได้เทนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถ้าเทนี่ก็ห้ากระสอบครับ เอฟ ซี ลุงหว่างเคยเทลุงหว่างเทแล้วนะแต่ว่าน้ำมาท่วมนะครับก็เลยเอาดินเข้ามา ใส่อีกนะครับ เอฟ ซี ให้มันสูงกว่าน้ำนะครับให้มันสูงกว่าระดับน้ำ นะครับ เดี๋ยวถ้าลุงหว่างมีโอกาสก็จะมา มาเทพื้นนะครับ เอฟ ซี เราก็สร้างไว้อยู่ไว้พักผ่อนนะครับเมื่อเวลาเรา มาสวนเราไม่ได้กลับบ้านเราก็นอนได้นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ นั้นเราก็ไปชม สวนมันกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็ ของลุงหว่างก็นี่แหละพอกระเทินครับ เอฟ ซี มีอะไรอะไรก็พอกระเทิน นะครับ ต้นยางก็ตายหมดนะครับก็เหลือแค่นี้แหละ เอฟ ซี นะ ก็พอได้ เอาไว้กรีดอ้อยไฟ จะกรีดขายมันไม่ได้ขายละ เอฟ ซี กรีดอ้อยไฟนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันพอกระเทิน พ่อกับพ่อกระเทินนะครับ พูดต้นมันนะต้นมันอันนี้ก็ลุงหว่างก็ชอบนะ เอฟ ซี มันสวย นะครับต้นมะเขือนี่ก็ตัวนี้อาจจะได้กินนานหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะขึ้น เป็นเพี้ยนะครับ เอฟ ซี สีขาวๆเนี่ยมันก็เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ เอฟ ซี เพี้ยกิน นี่นะครับ มันด่างนะครับ เอฟ ซี ใบสวยๆนะครับมันด่างลุงหว่างก็เคยถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้ว ลุงหว่างก็ปลูกไว้อยู่นะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็ปลูกไว้ชม อ่าเป็นที่อ่ามัน มันมันมันมงคลเนาะลุงหว่างเรียกว่ามันมงคล ไปชมสวนมันกันเลยนะครับ เอฟ ซี ชมสวนมันกัน โอ้โหมองลงไปสวยมากเลยครับ เอฟ ซี เพราะว่าฝนตกใส่แล้วมันก็ มันก็ สวยนะครับ เอฟ ซี โอ้ เห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหคุณ สวนมันนะครับ เอฟ ซี มันก็โตแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี มันก็จะห่างหน่อยนะครับ มันก็จะพอกระเทินแบบนี้แหละ เอฟ ซี เพราะว่าเราปลูกหน้าแล้งนะไม่ใช่หน้าฝนเนาะ เรา มาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มาไถปลูก มันก็ดินมัน ดินมันแห้งนะครับ เอฟ ซี ดูดูดู ดินมันแห้งมันก็พอ ก็ยังดีอยู่นะมันเกิดให้นะ เอฟ ซี มันไม่ตายหมด เราก็ลงทุนไปเยอะนะครับ เอฟ ซี แต่ก็ติดลบนะ เอฟ ซี พอขายมาเนี่ย หักค่าโน่นค่านี่ออกโอ้ไม่เหลือครับ เอฟ ซี เหมือนกับเรา เหมือนกับว่าดีกว่าใช้เงินหมดไปเฉยๆนะครับ เอฟ ซี แต่ว่ามันก็ไม่ มันก็พอกระเทินอีกนั่นแหละ เอฟ ซี เพราะว่าเราปลูกไปปลูกไปเนี่ยเราก็ปลูก แค่ขอให้เรามีงานทำเท่านั้นเองนะครับ ขาดทุนครับ ถ้าลงทุนแบบนี้มันขาดทุนนะ เอฟ ซี เพราะว่าเราไถ เราไถนี่ก็ หมดไปหลายพันนะครับ พอเราจ้างคนมาปลูกด้วย ก็หมดไปหลายพันเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะแล้วก็เราได้ดูดน้ำใส่ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าลุงหว่างเคยทำนะครับ เอฟ ซี ถ้าเราไม่ดูดน้ำใส่มันมันก็ไม่เกิดนะครับ เอฟ ซี เราต้องปลูกตอนที่ มันเหมาะนะเราดูว่า ดินยัง ชุ่มอยู่นะครับแล้วก็ไถปลูกนะครับ นะครับเนี่ยก็ลุงหว่างเคยปลูกลงทุนไปห้าพันนะครับ พอขายมันมา ได้ห้าพันพอหักค่าอันนั้นอันนี้ออก ค่าน้ำมัน ค่าอะไรออก เหลือเงินอยู่สองพันหลุบไป ขาดทุนไปสองพันค่าสีลงทุนห้าพัน นะครับ เหลือเงินสามพัน ครับหักออกค่ายูค่า โอ้ยหลายๆอย่างนะครับค่าน้ำมัน ตรงนี้แหละครับ เอฟ ซี ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับ มันไม่รวยสักทีครับ เอฟ ซี ก็เพราะว่า ลงทุนไปแล้วมัน ผลที่ได้รับมา มันน้อยครับ เอฟ ซี ถ้ามันตันละห้าพันแบบนี้ มันคงจะได้กำไรอยู่ นะ ถ้าตันละห้าพันนะอันนี้ตันละสามพันสองพัน หนึ่งพัน เอฟ ซี ขาดทุนไปยับเยินเพราะว่าลุงหว่างเคยลงทุนอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าลุงหว่างปลูกหมดเลยนะครับ เอฟ ซี สวนมันของลุงหว่าง อ่า สี่ห้าไร่หกไร่เนี่ยลุงหว่างปลูกหมดเลย นะครับปลูกที่นาด้วยนะครับ ทีเนี้ยเราลงทุนไปซื้อยามา ซื้อยามาก็สามพันนะ เอฟ ซี ยาฆ่าหญ้านะ กระติกละหกร้อยสี่ร้อยห้าร้อย อ่าสามร้อย นะครับยาก็เริ่มแพงขึ้นแพงขึ้นมาก็ลงทุนเยอะเข้าเยอะเข้านะครับ เอฟ ซี ลงทุนเยอะเข้าเยอะเข้าก็ ทำไปทำมาเราก็เป็นหนี้เป็นสินไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นะ ทีนี้เราก็แย่ นอนแม่งแง่งนะครับ เอฟ ซี เออ นี่แหละครับ เอฟ ซี ลงทุนแบบนี้ ไม่รู้เราจะไปทำอะไรเนาะ นะครับเราก็ขาดทุนเอาขาดทุนเอา นะครับอันนี้ก็พูดถึงชาวนาชาวสวนชาวไร่นะครับ เอฟ ซี นะทำนาทำไร่เหนื่อยใจเหลือเกินนะครับ เอฟ ซี มันไม่ มันไม่พออยู่พอกินนะครับ ไหนถ้ามีลูกเยอะอ่ะ ก็ยิ่งลำบากนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าทุกวันนี้ลูกก็ใช้ตังค์ เรามาลงทุนทำแบบนี้ ขาดทุน นะครับแต่ก็ เราก็ยังมีหวังนะครับ เอฟ ซี มีหวังอะไรครับ มีหวังว่าเงินไม่หมดสิ้นไปเฉยๆนะครับ พอยังค้างอยู่ครับแต่ว่าถึงแม้จะ ค้างเล็กน้อยก็ดีกว่ามันหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็อย่างระหว่างปลูกอันนี้แหละ เอฟ ซี ปลูกยางนี่แหละ ซื้อยางมาปลูกนะครับก็เราก็ดูแลอยู่แต่ว่า เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอฟ ซี ดูแลไม่ทั่วถึงอ่ะทั้งไปรับจ้างด้วยทั้งทำสวนมันของลุงหว่างด้วยทั้ง ดูแลนู่นเนี่ย หัวหมุนครับ เอฟ ซี นะหลบหน้าหลบหลังอยู่นะ หัวหมุน ดูอันนู้นดูอันนี้ดูไม่ทั่วถึงแล้ว เอฟ ซี เราต้องดูทั้งกลางวันกลางคืน นะทำงาน นะครับ เอฟ ซี แต่ก่อนลุงหว่างลำบากมากนะครับ เอฟ ซี แต่ก็ทุกวันนี้ก็ก็ ก็ไม่ค่อยได้ทำสวนนะแต่ว่าไม่ได้ทำนาทำสวนนี่ก็ลุงหว่างก็ปวดหลังปวดเอวปวดนู่นปวดนี่อยู่ นะครับสี่ ลุงหว่างก็ จะหางานทำแบบ ว่าไม่ต้องลงแรงเยอะนะ เอฟ ซี เพราะว่าเราเฒ่าเราแก่แล้วถ้าลงแรงเยอะนะ ลุงหว่างไม่ไหว <coughs> ต้องหาทำงาน แบบเบาๆ ไม่รู้จะหาอะไรขายนะครับ เอฟ ซี เออคิดจะขายอะไรก็ ขายพวกขนมก็มีขนมกันเยอะแยะนะ ก็ เออถ้าเราทำไปแล้วไม่ได้ขายมันก็ขาดทุน นะแต่ว่าเราก็ต้องลองนะครับ เดี๋ยวให้ลุงหว่างดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็ลุงหว่างก็มาพา เอฟ ซี มาชมสวนมันในนานะครับ เอฟ ซี นี่แหละอันนี้ก็พูดถึงเรื่องการทำนาทำสวน นะครับ การทำนาทำสวนนะ มันไม่มี มันไม่มีใคร ที่จะได้หรอก เอฟ ซี เพราะว่าเราลงทุนไปเยอะนะครับ แถมถ้าลงทุนไปเยอะแล้วแถมมันเราดินเรามันไม่งามแบบนี้ก็ขาดทุนอีกนะครับ เอฟ ซี เราใส่ปุ๋ยไม่พอมันก็ขาดทุน นะครับอันนี้ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับครับแล้วก็พา เอฟ ซี มาชมสวนมันในนานะครับ ปลูกสวนมันในนาก็ทำไปหมดแล้วไม่ให้พื้นที่ว่างอันนี้ก็มัน อของน้อง ชายลุงหว่างปลูกนะครับที่นาของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองเด้อด้วยนะครับ แล้วก็ชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างได้ทำคลิปต่อไปได้มีแรงกายแรงใจสู้ต่อไปนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ